จะอีมานะน้อย
แมนก็มาเบ้าหัวหน้า ก็ต้องเลยเป็นไฟแน่หนะ ที่ปานนั่นแต่คงอยู่น้ำกันก็ได้เลย
ดีครับ
แต่ก็ที่หัวหน้าลูกน้อง
มาเองมันเก่าพี่น้องเป็นเวลาแล้ว จาก บ้าน บ้านแม่กินกี
เตรียมตัวขึ้นเตยลานะครับมานะน้อยนะครับนี่
บ้าน
ครูไก่ก็จัด ระเบียบมาลัยให้นะครับ
ไม่ได้ตัดดังเนาะ
อันนี้ดิ
ขอบพระคุณมาลัย พลังรัก มันบอก
พลังรัก
พลังรักน้องมานะ
เอาคืนก่อนก่อนดิ ขอบคุณพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก่อน
ขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อที่ให้มาได้น้ำใจมาให้มาสมีให้หลายๆครับขึ้นไปกว่าเก่าเลยครับเด้อ หากกันกันกันแบบนี้ไปตลอดครับว่ามียังไงกันว่าเป็นหยังครับติดตามให้กำลังใจ
ขอบคุณพ่อพ่อพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องที่มี
ว่าซื่อๆกับเมื่อย
ก็หายใจไม่อิ่ม แค่นอนที่เดียว ตั้งนาฬิกาปลุกว่าเป็นฉาก พอดีท่านท่านเจ็บขาพอดี แต่เพิ่งบอกพี่เนี่ยพี่น้องเพิ่งกันนะ
อ้าวดึงออก
พี่น้อง ยังยัง
ไก่เราตื่นไปนะแล้วตัวเบาเนี่ย
ฮะ
แต่แม่ตื่นไป
อันนี้ออกเขาออกจากล่างเขาไม่ได้มาได้นี่
เอาไม่
เพลงที่สามแล้ว
ไม่ใส่ชุดนี้เหรอชุดเพชรเหรอ
เอา
เพลงที่สามแล้ว
เอาเป็นเด็กเลี้ยงควาย ไปแล้วครับผม ก็จะเป็นบรรยากาศเต้ยลานะครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ป้าในโชคชุดใหม่ ครับ ชุดใหม่พี่โชคครับผม
หัวหน้าแห่งอยู่อยู่
ยากยากยาก
เอาให้ออกให้ดีบอก
อ่ะ น่าจะแม่ เฮ้ย ฮะ อ่าน้องชายผม นี่ไดมอนด์นะครับ หมาเนี่ย ไอ้หมายักตัว <laughs> แล้วตัดไปตอนที่ อ่า ลงเต้ยลาเสร็จแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับ เสียลาแล้วนะครับพ่อพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า น้องมานะ เป็นไงบ้างนะครับผม มาดักรออยู่ฝั่งนี้เลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย ปันปัน ยังเลยอ่ะ
เครื่องปั่นก้อนสิปิดไฟ
ก่อนเดี๋ยวเครื่องฟันปิดไป
มานิดหน่อย สวัสดีครับป๊าด
ฝากไปเด้อเครื่องฟันสิปิดเด้อ
ว่าได้จมให้เครื่องปั้นอีกว่า
นี่ มาแล้วมาแล้ว
นี่โยเป็นนางป่าแล้วบ่ทุน ไปก่อนยันถึงเตะปาก
มา พระเอกพระเอก
ฮัลโหล บ่มีมาไล่มื้อนี้บ่มีจักบาท บ่มีจักบาทได้ติปอยู่เด้นี่ ได้ติปอยู่สามร้อยนี่ได้ค่าค่าห้องอยู่สามร้อยห้าสิบ
ขาดทุนห้าสิบบาท
อืม เหลือแต่ค่าน้ำมันบ่เป็นหยังดอก เข้าดากจกดากของก็ได้
ยกได้จากกองก็ได้
บ่ได้เอาโทรศัพท์มาถ่ายนำโอ้เสียเปรียบ
จะจ้างแล้วดีทายเนาะ อยู่อยู่แนวนี้จักห้านาที
<laughs> เบิ่งทางนั้นดูทางนั้นหวานแหววบักคัก
ใช่
กูก็ยุกกลางอยู่แต่ว่ามันกะสีอันนี้โพด
โอ้ย ไม่ออกคำ
ฉันไม่ได้อ้วน
ฉันแค่
สมบูรณ์
ตุหมู โอเค
ฉันแค่สมบูรณ์
ฉันแค่ตุมูติมิ หนูก็ไม่ได้อ้วน บ่แม่นถ่ายรูปเด้อนั่นเขาถ่ายคลิปวิดีโอเด้อนั่น
เออ
มาเรียนภาวนาอย่าให้เขาชวนฉันมาวีระพงษ์
ถ่ายวิดีโอ
มาคือเก่าบ่
แต่เขาชวนเขามาก
พี่น้องแห้งหลาย พี่บอส หลังๆมาเราบ่ค่อยเมาแล้ว
อีกินอีกินนั่นแหละล่อล่อฉันไปกินเหล้า
อืม ยอมแอม
โอ้ยพี่บอสเขาถ่ายคลิป
เอาไม่ใช่เหรอถ่ายคลิปว่าสั่งคนละเขาถ่ายคลิป
อันนี้ป๋ามดครับป๋ามดป๋ามดแต่ตัวไม่มดนะครับ
เองก็ไม่มดอ้วนเหมือนกัน
เอ้ยผมลดน้ำหนักแล้วป๋า
ใช่
ใช่
ทางเทิง
เอาปะ
ไปเลย รู้เรื่องกับเขา
รูดซิปให้ต้นน้ำนะครับผมนี่
ดี
เรียบร้อย
ลืมหมดติบลืมขอบคุณครับ
การสารพัดที่บ่
นี่แม่เปิ้ลคนสวย แม่เปิ้ลคนสวยบ่เอาบ่จ้ะ
เอาบ่เอาตังค์มาลูก โอ้ลูกทีมลูกโอ้พูด
เกิดอะไรขึ้น มาลัยใครตก อารมณ์ ขอบคุณนะครับ
อ่าชุดชุดสวยเนี่ยอ่ะ
แม่จุดดี
ตื่นยังนี่
ตื่นแล้วครับ
ตื่นแล้ว
เดี๋ยวว่าเสียงบ่มีมื้อนี้
คือกันเลยนี่เจ็บคอเลย
เรียบร้อยเลย ร้องเพลงก็บ่ได้ได้ให้ผู้อื่นร้องช่วยอะ
นี่เป็นทำไมนี่ก็เป็นเหมือนกัน
อันนี้ครับผม
อันนี้จะไปใช้ครับ ไปหน้าปะครับ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันนะครับผมพี่น้องครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน OFFlCAL เลยกันนะครับสวัสดีครับ